อยู่กินกันยังไงเนาะอยู่ต่างประเทศพริกเกลือมะเขือปลาร้ามีให้กินหรือเปล่า อดอดอยากอยากกันไหมเนาะ คนอยู่ต่างประเทศคนไทยในต่างแดนใช้ชีวิตกันยังไง หาอยู่หากินซื้อของมีอะไรให้กินกันบ้างทุกคนมามาดูกันจ้า <laughs> มาวันนี้แม่จ๋าจะพามาดูร้านไทยกันอีกแล้วค่ะนะคะ ร้านไทยร้านอาหารเอเชียนะคะ ร้านขายของชำเขาเรียกว่าร้านโชห่วยเนาะทุกคนเนาะร้านประมาณนี้บ้านเราก็จะเรียกโชห่วยนะคะ เพราะว่าจะมีแบบเบ็ดเตล็ดเลยทุกคนมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีหลายอย่างให้เราได้เลือกสรรนะคะ อาจจะไม่แบบว่าครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็รับประกันได้เลยว่ามีให้กินทุกอย่างที่อยากจะกินนั่นนี่นะคะมะขามเปียกนะคะ มีหลายอย่างมากๆนะคะ เครื่องปรุงในครัวนะคะมะขามเปียกก็แบบขวดก็มีนะคะ แบบ ถุงแบบเติมนะคะ หลายอย่างมากๆนะคะ พวกน้ำซอสน้ำปูน้ำปลานะคะ หลายอย่างจาก เอ่อของไทยก็มีนะคะ ของทางเพื่อนบ้านก็มีนะคะ ร้านจะเป็นร้านเอเชียค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านค่อนข้างใหญ่ร้านหนึ่งนะคะในเดนมาร์กนะคะเอ่ออยู่ทางส่วนเอ่ออยู่ทางเอ่อ จอตแลนด์นะคะทางจอตแลนด์ ก็ วันนี้แม่จ๋าก็มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ก็พามาดูค่ะทุกคนนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เห็นได้ดูทุกสิ่งอย่าง แต่ก็ได้ดูคร่าวๆผ่านๆหูผ่านๆตานะคะ มีให้เลือกทุกอย่างทุกคน ในโซนนี้ก็จะนี่ค่ะ พริกแห้งนะคะ มีพริกแห้งของแห้งเมล็ดพืชนะคะ เมล็ดพืชแห้งนะคะ เม็ดถั่วเม็ด ถั่วดำถั่วแดง ถั่วเขียวอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะ ถุงนี้ นะเป็นแบบถุงแบบอันนี้ก็เป็นแบบว่าเขาป่นมาแล้วนะคะเขาป่นมาแล้วเป็นพริกแห้ง อันนี้เป็นใบไผ่นะคะ ใบไผ่ใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นของแบบว่าคนจีนเขาจะแบบว่าทำบ๊ะจ่างเนาะนะคะบ๊ะจ่างเอาใบไผ่มาห่อนะคะ เห็ดหงเห็ดหอมมีหมดค่ะนะคะ อาหารทาง เอเชียเรานะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนว่าแต่ทำเป็นนะคะ <laughs> นะคะ เส้นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีนนะคะ เส้นหมี่เส้นวุ้นเส้นมีเยอะแยะมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็จะมาซื้อหลายอย่างอยู่นะ จะมาซื้อเส้นขนมจีนนะคะ จะมาซื้อผักจะมาซื้อ กุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะหลายอย่างแต่ว่าได้ไหนๆก็ได้มาแล้ว แล้วก็จะถือโอกาสนะคะ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกันค่ะ ว่าเอ๊ะเขาอยู่กันยังไงเขาหาซื้อหา อาหารมาจากไหนมากินกันนะคะ มีเอ่อเหมือนบ้านเราไหมนะคะ มีขายเหมือนบ้านเราไหมอะไรยังไงเนาะนะคะ ก็นี่เลยพามาดูค่ะนะคะ นี่มียันเฉาก๊วยค่ะทุกคน <laughs> นะคะ มียันเฉาก๊วยนะคะ โอ้อุปกรณ์ในครัวนะคะ กระทะสารพัดสิ่งสารพัดอย่างนะคะ ไม่ถนัดกระทะทางแถบทางนี้เราก็ใช้กระทะ เขาเรียกว่ากระทะแบบบ้านเราเนาะกระทะโค้งๆอะนะ หน่อไม้ค่ะนะคะ หน่อไม้เป็นหน่อก็มีเป็นแผ่นก็มีอันนี้ก็เป็นแบบว่าหน่อไม้ที่มีใบย่านางเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรสชาติเรียบร้อยเราก็ไปอุ่นเอาก็ไปเติมนะคะ เพิ่มเติมเอาเองนะคะ นี้เป็นโซนอาหารทะเลค่ะนะคะ ของแช่แข็ง กุ้งหอยปูปลานะคะ มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกซื้อค่ะนะคะ ให้เราเลือกซื้อเดินกันละลานตาเลยทีเดียวนี่นะคะ อันนี้ไหลบัวหรือเปล่าทุกคน ไหลบัว แล้วก็นางหวานเหรอ <laughs> นะประมาณนี้ค่ะนะมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย บางทีแม่จ๋าก็รู้จัก บางทีแม่จ๋าก็ยังไม่รู้จักเลยว่าคืออะไรนะคะ เยอะมาก ของอันนี้เป็นตู้แบบว่าแช่แข็งนะคะ แช่ฟรีซนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นโซนเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงแกงเหลือง แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด มัสมั่นนะคะ แกงส้มนะคะ นี่ที่ขาดไม่ได้ผงนัวจ้าวันนี้จะมาเอาผงนัวด้วยนะคะ ผงนัวแม่จ๋าหมดนะคะ ขาดไม่ได้เลย อาหารจะอร่อยไม่อร่อยนะคะ ต้อง <laughs> อยู่กับผงนัวนี่เองนะ อยู่กับผงนัวนะคะดูดู มีปลาช่อนด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่ ต้มยำปลาช่อนกันเลยจ้าหรือจะแปะซะปลาช่อน หรือจะปลาช่อนเผานะคะ มีปลาช่อน อาหารทะเลก็ปลาหมึกกุ้งหอยปูปลามีหมดจ้ะ ราคาก็ดูเอาละลานตานะคะปลาหมึก มีหลายแบบมีหลายอย่าง อุ้ยดูตัวนี้ทุกคน ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวแบบบึ้มบึ้มเลยนะคะ ตัวนี้ใหญ่บึ้มใหญ่บึ้ม นี่แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะก็ปอเปี๊ยะก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ฝรั่งเขาชื่นชอบนะ ทุกคนนะ ชื่นชอบนะคะ แม่จ๋าก็จะซื้อไปนะคะ เพราะทางครอบครัวคุณสาก็เด็กๆก็ชอบกินนะคะ เด็กๆก็ชอบกินเวลามาเยี่ยมแม่จ๋าก็จะทำปอเปี๊ยะให้เขาก็ชอบกันยกใหญ่เลยนะทีนี้เราเข้ามาในโซนห้องของผักสดกันแล้วทุกคน แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่แม่จ๋ามาเอ่อมันจะเป็นวันเอ่อที่ไม่ตรงกับวันที่ผักสดเข้าเนาะนะคะ มันก็เอ่อจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีให้เยอะแยะเลยนะทุกคนนี่มะละกอทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะมะละกอโลละห้าสิบห้าเป็นมะละกอจากประเทศอื่นนะคะ เป็นลูกกลมๆเนี่ยเขาเรียกมะละกออะไรฮอลแลนด์เหรอนะคะ <laughs> นะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะนี่โลละห้าสิบห้าโครนนะคะ แต่นี่ทุกคนถ้าเป็นมะละกอพันธุ์ไทยที่มาจากเมืองไทยนี่โลละร้อยห้าค่ะ กิโลละร้อยห้าค่ะนะคะ ถ้าเป็นอันนี้คือนำเข้าจากไทยนะมะละกอเมื่อกี้นี่มันมีความแตกต่างนะคะ แต่แม่จ๋าก็จะซื้อ แต่เป็นมะละกอกลมๆทุกทีนะคะ นี่ใบยะนางทุกคนนี่ผักไทยนะคะ ผักไทย ผักไทยใบโหระพงโหระพา มีหมดค่ะนะคะ ใบยะนางยังมีเลยเมื่อกี้นี่สะเดา สะเดาหูเจ้าเอ๋ยไม่เคยหวาน ไม่หมดมีหมด ไม่อดไม่อยากเด้อทุกคนจะว่ามาอยู่ต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่อดไม่อยากแล้วนี่ ผักขะแยง เยอะแยะมากมายแม่จ๋าหยิบทุกอย่างเลย <laughs> ชะอมนะคะ หยิบให้ดูทุกอย่างเลยนะคะ มาอยู่ต่างแดนไม่ได้อดเด้อนะ ใบตองจะหมกทำห่อหมกจะทำเอ่ออะไรล่ะข้าวต้มมัดนี่ใบเตยนี่มีทั้งใบตองมีทั้งใบเตย ผักชีนะคะ ผักชี แบบเอาเฉพาะรากก็มีจะเอาทั้งรากทั้งต้นก็มีนะคะ หอมใบเลื่อย มีหมดสาธยายไม่ถูกนะ <laughs> มะเขืออันนี้ทุกคน มะเขือหรือเขาเรียกอะไร มะเขือยาวเนาะ มะเขือยาวพันธุ์นี้ มันก็มันไม่ได้มาจากไทยหรอกอันนี้ กระเจี๊ยบนี่นะคะ กระเจี๊ยบนี่เพื่อนบ้านนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเราก็กินนะคะ <laughs> คุณสาสนใจ เห็ดนะคะ นางว่าน่ารักดี ดูขาก็งามงาม จะเอาแพ็คเล็ก แม่จ๋าจะเอาแพ็คเล็กไปสักแพ็คหนึ่งนะคะ เอาไปไว้ต้มข่าไก่ มะระมีนะคะ มัน เอ่อ มะระนะคะ เจ็ดสิบห้าโครนต่อกิโลนะคะ เจ็ดสิบห้าโครน มะม่วงเบาทุกคนดูสิ <laughs> มีมะม่วงเบาด้วยนะ ดูดูดู มะม่วงเบาโลละสี่สิบห้าโครนค่ะ ผักกวางตุ้งจ้ะ ผักกวางตุ้ง ฟักแฟงนะคะ วันนี้แม่เดี๋ยวแม่จ๋าจะซื้อฟักแฟงลูกหนึ่ง ฟักแฟงเอาไปต้มจืดอร่อยนะคะ ต้มจืด หัวปลีก็มีจ้ะทุกคนจ้ะทุกคนจ้าปลีกล้วยนะคะ ปลีกล้วย ขนุนอ่อน บักมี่ บักมี่นะคะ ใครจะซุปขนุนนะคะ แพ็คเนี้ยยี่สิบนะคะ ยี่สิบโครน ก็ประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ ยังทุเรียนยังมีเลยค่ะ ร้อยเจ็ดสิบนะคะ แพ็คนี้ นะคะ ราคาโครนนี่คูณห้าเด้อทุกคนถั่วงอกนะคะ ถุงละยี่สิบโครน มะขามอ่อน นี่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 เห็ดหูหนูค่ะทุกคน สิบสามโครนแพ็คนี้นะคะ นี่เราไปเก็บกันจากธรรมชาติได้เองนะคะ เราไม่ง้อ เราไม่ง้อนะคะ แต่หยิบให้เพื่อนดู ข้าวโพดอ่อนก็มี นี่ สิบสี่ สิบสี่โครนแพ็คนี้ ดอกแคก็สิบสี่ มีฮอดมะรุมเด้อจ้า มะรุมมะรุมมะรุมมะตุ้มยี่สิบเจ็ดโครนค่ะสองฝักเนี้ยจ้ะ <laughs> บวบไทยค่ะนะคะบวบไทยหกสิบห้า นะคะหกสิบห้า อันนี้ฟักแมวหรือเปล่าที่เขาเรียกฟักแมว เอาละสำนี้ก่อนบ๊ายบายจ้า